ผมจะไปฟาร์มป่าจริงๆแล้ว
One of your structures is under attack.
ตัวซิลตาย บ่อยก็นั่งเก็บวิญญาณกันเปื่อยเลย
อ๋อ ผ่าหัวกูอีก
อุ้ยเฮียเยอะนะ300เหรอ อ๋อเออ300
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เจ็ดแม่แครี่3เป๊ปก็ เป๊ปไม่ได้กลางเหรอ
ไม่ ลิงกลาง
ทีเฉย
Invisibility.
รอตันหรอก
ฟาร์มป่ายาวๆออกไฟฟ้าดีกว่า
พอไหมน่ะ
ระวัง
ไม่ถึง เมื่อกี้ไม่เต็มเลย
That's a lot.
น้ำมันน้อย ใช่
ผมไม่ได้ตั้งใจเล่นเลยเนี่ย
แครี่เรา อีรี่เราตายห้า
<laughs> ผมตายอย่างเยอะเลยเนี่ย
เออ
ถ้าตั้งใจเล่นไม่มาอยู่ด้วยกัน หรอก
One of your structures is under attack.
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
ผมจะฟาร์มอย่างเดียวแหละ จะไม่สนโลก จะไม่ออกป่า
ออกของอะไรเนี่ย ออกของอะไรเนี่ย
ออกมาฟาร์มไง
ตามจริงยืนกลางก็ดีนะ
ขี้เกียจยืน จะลดแรงไง ให้ลิงยืนไป โอ้ มันก็รู้แล้วดีว่าฟาร์มป่านี่
One of your structures is under attack.
ตามจริงออก
น่าจะอะไรนั้น
Thunder Call ก็ได้นะซ่า ไม่จำเป็นต้องออกขวาน สายฟ้าเล็กไง
<laughs> ไม่ใช่เฉย
มันช้าไม่ใช่หรอก
พี่ต้าเอามาดิพี่ต้า
แล้วไอ้ม่านก็ฟาร์มด้วย อันตี
พี่ต้า ไป อ้าว
The juice is loose.
แล้วโดนแล้ว ตาย
เอ้ยมันไม่คิดจะ
Double tap.
อุ้ยโอ้โห
อะไรว่าว
ไปทางนู้นได้ยังไงวะ
ว่าวโชว์
อันติดต้นไม้ตรงเนี้ย <laughs> เออคิดว่าหันไปทางนู้นแล้วนะ
ต้าทำอะไรอยู่วะ ยืนให้มันตีเฉย
ขอกำลังเสริมหน่อย
อ๋อลืมกด F นี่หว่า
ถอยไป
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่หน้ามันไม่ติด
One of your structures is under attack.
เอ้ยวิญญาณ40แล้วบวกเดือ โหของโคตรตะเปะตะปาเลยว่ะของผมเนี่ย
ขอกำลังเสริมหน่อย
เกะกะชิบหาย
<laughs> โคตรมั่วซั่ว
ศัตรูหายไป
เออ
<laughs> เฮ้ย อย่าแย่งฟาร์ม
ผมได้ตัวเดียว
อย่าฟาร์มผมจะฟาร์ม ไปฟาร์มป่ามันนู่น เฮ้ย
ถอยไป
Serial killer.
มันยังไม่พูดสักคำเลย เอากดผิด
เอ้า
<laughs> ปุ่ม
โอ้
ไปโดนปุ่มกัน
โอ้มา
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
กล้องไออู
Like taking candy from a baby.
What's my name?
ไม่รู้
ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
The Legion have
จำไม่
ไม่
destroyed a
ได้
ไปช่วยเลยจะตีบ้าน
Hellborn tower.
Double serving.
ที่เอากล้องไออูไปถ่าย
One of your structures is under attack.
ขอ
กล้องไออู
Have
กำลังเสริมหน่อย
บ้าน
destroyed a Legion
ตีบ้าน
ไออู
ตีบ้าน
tower.
เออ
ตีบ้าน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 อุ้ย
ได้แล้วมา
ไปเลยจ้า
อี
มาถึงเวลาฟาร์มแล้วจะไม่ออกจากป่าเลย เปิดดิเปิดดิ จริงดิ
The Hellborn have destroyed a
แตก
หล่ออะไรวะเพชรเอ้ยดิก็มี
Legion tower. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ทำอะไรติ๊กอยู่นั่นแหละ ให้กูสตันมั้ง
ถอยไป
อันติสวยๆโชว์ดิมัน อ้าวโดน
สกิลดิ
อันติเอาดิ
อุ้ย
เอาอ
อุ้ยี อุ้ย
เอา
อุ้ย
เอาทำไมรองเท้านี้โอ้
มันบางจะตายไม่เห็นต้นเกมไง
อันนั้นมันต้นเกม
โอ้โหมันก็กันได้แหละถ้าออกรองเท้าไอ้โกดตาย อาคอน
ถ้าไม่ได้ออกดูดเลือดอะ ขายก็ออก มันก็ต้องมียืนหน่อย
ขายฟอสซิลทำไม
ไม่ใช่เอามาตีบ้านอย่างเดียว
เอ้ยขายฟอสซิลไปดิ ก็เพิ่งเห็น
โจมตี ระวัง
แหมไอ้เหี้ยตอนพี่เล่นค่าตั้ง20กว่า
อ๋อแล้วมันก็เอาคนละตัวกันนะโคตรเท่เลย
ถอยไป ถอยไป
ทีมโคตรเละเทะเลยเหี้ย
ถอยไป
เอ้า โอ้ยมัน
ไม่เข้าเลยเหี้ย
บาด
ถอยไป
เรียบร้อย ไม่มี แล้วมันก็เข้าคนละตัวนี่
ขอกำลังเสริมหน่อย
ชอบเลย
เอาแล้ว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ผ่าลงหัว
One of your structures is under attack. A Legion barracks has been destroyed.
ถอยไป
ก็เอาไอ้อันนี้เอาตายหายไปแล้ว
Retribution.
ระวัง
ได้ไปตีฟังไป เกิดวิญญาณใหม่อีกแล้ว
Haste.
ถอยไป ถอยไป โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ตีเลย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เกิดแล้วมันเกิดแล้ว
Serial killer. Ultimate Warrior. Double tap. Massacre. Nemesis.
สามสี่ก้อน
เข้าปะทะตรงนี้ ถอยไป
ดู
เอ้าแล้วใครจะถอยเข้าปะทะอะไรของ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ถ้ายังไม่ออนนะถ้ายังไม่ออน
เออ <laughs> กดสองคน
วันนี้ตื่นก็6 โมง
โอ้โหแล้วดูมันรวบที่หางหมดเลย
Invisibility.
เขียวสองตัวแล้ววะ
ขายอะไรออกดูดใหญ่ก็ได้มาเอ้ยซ่า
มีเขียวสองตัวแล้ว เอาอะไรออกดีวะเนี่ย
จะออกอะไรเอาบิงออก
จะออกฮาคอน ไม่ได้ฮาคอนไม่ได้มันไม่มีอะไรเข้า
เอาขวา
เอาสายฟ้าออกเดี๋ยว
ระวัง
Nemesis.
Retribution.
ถอยไป ถอยไป เข้าปะทะตรงนี้
ไหนวะ
ระวัง
โอ้มันติ๊กเลยลักหนาเนี่ย
ระวัง เข้าปะทะตรงนี้ ระวัง
เอาแล้วมันจะลากออกเอาออกทำไม
ถอยไป ถอยไป
Kongor has been slain.
โอ้โหแล้วไม่เก็บมันสักคน ใครได้วะเนี่ย
A Hellborn barracks has been destroyed.
ระวัง ถอยไป
A Hellborn barracks has been destroyed.
ถอยไป
ออกจากเกาะตีบ้านดีไหม ไม่ผมอะ ออกอะไรต่อดีวะ โบเดียว เออ เป็นบิงโบดีกว่า เงา
ระวัง
ใครอยู่อะไรอยู่ เสือก
Serial killer.
ถอยไป ถอยไป
Double tap. Serial killer. Hat trick.
มันติ๊กเลยนักหนาแล้วรำคาญเลย เฮ้ยจุดใครวะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
The Legion have destroyed a Hellborn tower. A Hellborn barracks has been destroyed.
จะนับ จะนับ
Hellborn barracks has been destroyed. A Hellborn barracks has been destroyed.
สองรอบแล้วนะ เออมันจะหลับไม่ใช่ไหม
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
คลิปกี่ร้อยตัววะ400 <laughs>